สวัสดีทีมบ้านแสงทองทุกคนทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีบอสของบอสเกรียงไกรบอสตั้มด้วยนะคะ ทีมงานที่มาเป็นเกียรติให้กับทีมงานบ้านแสงทองในวันนี้นะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกทุกคนทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่บ้านแสงทองอย่างเป็นทางการ ซึ่งเฮากะได้ได้ซ้อมไปในช่วงหนึ่งแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้มีโอกาสได้ร่วมปฐมนิเทศนะคะ ทุกๆฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นนักร้อง แดนเซอร์ นักดนตรีทีมเบื้องหลัง costume มันจะเป็นทั้งพลพนักงานคนขับรถทีมกล้องทุกๆคนเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกๆคนทุกๆท่าน ปีนี้ก็จะเป็นปีที่เราจะเริ่มต้นอ่าเป็นปีที่เราต้องเริ่มต้นกับอีหยังใหม่ๆนะคะซึ่งการแสดงของปีนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการพัฒนาไปในอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้ตั้งใจทำงาน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือคนที่มาอยู่ตรงนี้ คือมาด้วยหัวใจที่มีความรัก มีความรักในการที่จะเป็นศิลปินอ่าในวงการหมอลำวงการของนักร้องศิลปินนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ทุกคนมาด้วยใจก็อยากให้ทุกคนทำงานด้วยหัวใจเช่นเดียวกัน คือจังบอดแพ้วก็คือกัน คือมักหักในอาชีพนี้ ก็เลยเฮ็ดทุกๆอย่างโดยใจ ทุ่มเทด้วยหัวใจ แล้วผลงานเฮาสิออกมาดีนะคะ เชื่อว่าทุกคนมาอยู่นี่ก็หลายพ่อพันแม่มาอยู่นำกัน ซึ่งปัญหามันก็เกิดขึ้นแน่นอน ขนาดแพรวกับยุ้ยอย่างเช่นเมื่อกี้ฮอตซี่พูดไปว่าฮอตซี่กับเดเด้ก็ยังมีทะเลาะเบาะแวง ความคิดอาจจะบ่ตรงกัน อย่างเช่นแพรวกับผู้จัดการยุ้ยบางที่ก็บอกบ่ลงรอยกันก็ได้ถกเถียงกันในการทำงานหรือการที่เว้ามึงคิดจังสี่กูคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันมีแน่นอนนะคะสำคัญก็คือการเว้ากันคุยกันหันหน้าคุยกัน มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ขอให้รักกันนิสัยใดที่คิดว่าบ่ดีกะทิมไว้บ้านอ่าอย่าเอามาใส่กับหมู่ในองค์กรองค์กรร่วมแสดงออกแต่สิ่งดีๆให้กันเห็นนะคะ พยายามเพราะว่าอยู่นี่หลายพ่อพันแม่มาอยู่นำกัน บางคนอาจจะรับนิสัยที่เราใช้อยู่บ้าน บางคนเขาไม่ได้รับเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการอยู่รวมกันก็ต้องให้เกียรติกัน นี่คือสิ่งที่สำคัญเออ ทุกคนทุกฝ่ายไม่ว่าเฉพาะนักร้องแดนเซอร์หรือว่านักดนตรีนะคะ ให้เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ต่อกัน เพราะว่าเฮาอยู่นำกันแล้ว มาอยู่ในองค์กรร่วมกันแล้ว ปีนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจทำงานเฮ็ดงานโดยหัวใจและก็สร้างสรรค์ผลงานนำกันออกมาสู่สายหูสายตาพี่น้องแฟนคลับ แฟนเพลงให้ดีที่สุด เท่าที่เฮาจะเฮ็ดได้นะคะ บอสก็อยากบอกว่าบอสรักทุกคนในองค์กรบ่มีว่าเลือกฮักผู้นั้นหน่อยฮักผู้นั้นหลายผู้นี้หน่อย คือรักทุกคนเท่าๆกันบ่แม่นว่าน้องไม้เซ็นสัญญานำแม่สิบปีตาเซ็นสัญญานำแม่สิบปีแล้วแม่สิฮักหลายกว่าหมู่ก็บ่แม่นก็ฮักซ้ำกันฮักคือเก่าไผสิเซ็นหนึ่งปีเซ็นห้าปีสิบปีก็ฮักซ้ำเก่าฮักคือกันเบิด เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราแล้ว เพราะเรามีโอกาสได้มาอยู่จุดจุดนี้ตรงนี้แล้ว สร้างสรรค์ทำหน้าที่ซอยกันซอยองค์กรเฮาก็ได้ผลงาน องค์กรเฮาก็มีหน้ามีตา เพราะฉะนั้นแล้วตั้งใจทำงานยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านแสงทองค่ะ คุณซันค่ะ
อ่าก็ก่อนอื่นเลยสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีสมาชิกใหม่และเก่า ซึ่งผมเองก็เหมือนสมาชิกใหม่ด้วยซ้ำไปนะครับอ่าก่อนอื่นเลยครับ ผมอยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เราได้มาร่วมอยู่ที่องค์กรเดียวกันและคือบ้านหลังเดียวกัน ผมชอบตรงที่ว่าองค์กรนี้มีความที่ปลูกฝังโดยที่ทุกคนมีสัมมาคารวะที่ดีมาก ซึ่งตัวผมเองเคยสังเกตว่าบางครั้งอายุตัวผมเองน้อยกว่าพวกคุณด้วยแต่ด้วยการที่ว่าให้เกียรติ อันนี้ผมรู้สึกว่าจนเรารู้สึกว่ามันเป็นเส้นเล็กๆที่มันไม่ต้องมันไม่ต้องอธิบายอะไรที่เราได้รู้ตามภาษามารยาทไทยอยู่แล้ว ผมเองบางทีเฮ้ยเราแบบเราเด็กกว่า แต่เรายังรู้สึกว่าเราเฮ้ยเขาเขามาไหว้มันมันไม่ใช่ จริงๆแล้วผมแค่รู้สึกว่าการที่ให้เกียรติมันดีที่สุดแล้วครับ ก็ขอบคุณมากๆนะที่คนให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็ผมหวังว่าปีนี้เรามี The เอส พี Band ขึ้นมา ซึ่งมันไม่ใช่เป็นวงของผมหรือออกมาจากคำว่าแสงทองไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมพูดถึง The เอส พี Band มันคือองค์กรเดียวกัน ไม่มีการที่แบ่งส่วนว่าใครจะไปงานนี้ คนนี้อยู่แสงทอง คนนี้อยู่ เอส พี ผมว่ามันไม่ใช่ อย่างที่คุยกับพี่นิลุยครั้งแรกเอาไว้อยู่แล้ว พี่นิลุยบอกว่าซันเธอต้องมาวาไรตี้ มันต้องสร้างตรงนี้ขึ้นมา เราคุยกันแล้ว ซึ่งอันนี้คือองค์กรเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็บางท่านอาจจะไปของ เอส พี Band ด้วยของแสงแสงทองด้วย แสงแทงคือใคร แสงทอง ครับผมก็ดีใจครับ แล้วก็วันนี้ไม่ว่าเป็นอาจารย์นักดนตรีด้วยก็แอบคุยนะครับ อยากให้ทุกคนได้ enjoy กันเพราะแกก็มีความที่แบบเกรงๆอยู่
ใช่ใช่
ยังเกรงๆอยู่นะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณ บอสตั้มบอสเกรียงไกรทั้งสองท่านเลยนะครับ วันนี้ซึ่งแล้วก็พี่ดาวตลก แสนสวยด้วยนะครับ วันนี้ได้มาร่วม
ต้องอู
ร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ
ค่ะ
สิ่งใดที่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 ตัวผมเองค่อนข้างที่อาจจะกระทำโดยที่รู้สึกว่า บางคนเอ๊ะทำไมต้องแบบนี้แบบนี้ เรามีอะไรเราคุยกันได้ เพราะตอนนี้ผมเองก็เหมือน คนในบ้านหลังนี้อีกเช่นกันนะครับ ในการทำงานนั่นคือ part การทำงาน เราคือ หัวหน้าและลูกน้อง แต่ผมเองจะไม่บอกว่าผมเป็นหัวหน้าใน The เอ พี Band หรือว่าแสงทอง ผมเป็นอีกหนึ่งคนที่เราเป็นแกนนำที่เอาอะไรใหม่ๆ มาเดินไปพร้อมกัน ทุกคนเองก็สามารถที่ผมเป็นน้องของทุกคน ผมเป็นพี่เป็นเพื่อนทุกคน ไม่จำเป็นที่ต้องเรียกผมว่าบอส ไม่ได้สำคัญคำว่าบอส หรือคำว่าพี่ หรือคำว่าหัวหน้าเลย มันสำคัญแค่ว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผมขอแค่นั้นพอครับ แต่สิ่งที่จะเดินไปด้วยกันได้นั่นคือความรักและความชัดเจนที่เราไม่สบายใจและเราคุยกัน อ่ะอันนี้ยกตัวอย่างหรือไม่วินเนอร์คุณต้า คุณเต้ย เวลาผมอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยความว่าเป็นผู้ชาย เราก็จะคุยสไตล์ผมจะพูดเสมอว่า ไม่เป็นไร หลุดคำไหนมาไม่เป็นไร เพราะนี่เราคือรวมกลุ่มที่กินข้าวและนั่งคุยกัน ผมไม่ซีเรียส แค่ทำงานแล้วให้เกียรติกัน วันนี้ผมเชื่อว่า อาองค์กรที่ยังอยู่ด้วยกัน ปีนี้แพรวกับพี่ลุยก็เต็มที่มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลง เรื่องโปรเจกต์หลายๆอย่าง มันอาจจะเดินไปช้าหน่อย แต่เราเดินแน่ ผมเองก็ขอเป็นอีกหนึ่งคนที่ร่วมเดินเส้นทางแสงทองและ เอ พี Band ด้วยคนนะครับ ขอบคุณครับทุกคนครับ
นี่คือ เอาแม่สิวายอย่างต่อ
เรียนเชิญบอร์ด
อ๋อที่
เรียนเชิญบอสสองท่านนะครับ
เออ
วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลย ถือว่าเป็นอีกความรู้
ค่ะ
ของวงหมอลำหมู่วงใหญ่ที่กำลังมาเลยนะครับ
ค่ะ
วันที่สามแล้วนะคะไม่ให้กลับบ้าน <laughs>
เชิญครับ
เมื่อคืนเราก็ ตั้งวงนั่งคุยกัน
ใช่ครับ
สนุกมาก
สนุกมากเลย <laughs> ให้ทำแบบเมื่อคืนครั้งเดียวนะ
<laughs> ก็ขอ เรียนเชิญบอสเกรียงไกรหรือว่าบอสจีเทคนะคะได้ให้โอวาทได้พบปะพูดคุยซึ่งบอสเขาเป็นผู้บริหารนะคะผู้บริหาร ทั้งในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวด้วย คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจมามาหลายหลายหลายอย่างและก็ปีนี้ได้มาทำวงเกรียงไกรอีสานศิลป์ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งบทบาทนะคะแต่เชื่อว่าบอสจะมีประสบการณ์ในการที่ควบคุมและดูแลองค์กรมาเป็นอย่างดีเลยเพราะฉะนั้นเรียนเชิญบอสค่ะ
ครับขอบคุณพี่แพรวพราวนะครับ แล้วก็พี่ซัน แล้วก็สวัสดีนะครับ ทีมงานแพรวพราวแสงทองทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับถ้าเกิดว่าบอสอยู่ที่เกี่ยวกับวงการเรื่องการศึกษาเพราะบอสเป็นเจ้าของวิทยาลัยอาชีวะนะครับสองแห่งอยู่ที่ชัยภูมิกับขอนแก่น ก็จะมีตำแหน่งทางวิชาการก็คือเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับถ้าตำแหน่งทางการศึกษาที่เรียนมาก็เป็นด็อกเตอร์นะครับแต่ก็เราก็มาอยู่ในส่วนของวงการของวงการบันเทิงเนาะครั้งแรกบอสก็เหมือนจะเป็นคนที่เริ่มต้นใหม่พร้อมๆกับพวกเราสิ่งที่อยากจะแชร์กับพวกเราทุกคนก็คือเรื่องขององค์กรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เราจะก้าวไปข้างหน้าได้หรือไม่นะครับสิ่งสำคัญก็คือองค์กรเราต้องเข้มแข็งนะครับองค์กรเข้มแข็งก็จะเริ่มมาจากใครครับเริ่มมาจากหัวหน้าทีมซึ่งตอนนี้เรามีหัวหน้าทีมนะครับก็คือหัวหน้าบอสทั้งสองท่านที่เป็นผู้นำนะครับในการทำหน้าที่นะครับดีอยู่แล้วเพราะว่ามีประสบการณ์ก็ถือว่าองค์กรเราเนี่ยมีผู้นำที่ดีสองก็คือทีมงานที่ดีนะครับก็คือพวกเราเพราะนั้นเนี่ยก็อยากให้พวกเราได้นึกถึงคำว่าองค์กรเป็นสำคัญคำว่าองค์กรในที่นี้ก็คือบ้านของเรานะครับหลังนี้ที่เป็นบ้านที่จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราจะต้องร่วมมือร่วมใจกันคือทำยังไงให้องค์กรเรานั้นเจริญเติบโตและองค์กรของเรานั้นเข้มแข็งก็เกิดจากความสามัคคีความรักใคร่ปองดองแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลตั้งใจที่จะทำงานพัฒนาองค์กรเราให้เกิดความมั่นคงแล้วพวกเราก็จะมั่นคงไปกับองค์กรด้วยและบอสก็เชื่อมั่นว่าพี่แพรพาแล้วพี่บอสซันเนี่ยจะเป็นผู้นำที่จะพาพวกเราไปณจุดสูงสุดก็คือความสำเร็จเพราะทุกคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมีความมีความหวังมีความตั้งใจว่าเราอยากประสบความสำเร็จในอาชีพในหน้าที่การงานนะครับถ้าเกิดพวกเรามีความตั้งใจความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะครับขอให้พวกเราทำหน้าที่ในทุกๆวันให้เต็มที่และดีที่สุดนะบอสฝากไว้ทำทุกๆวันให้เต็มที่และดีที่สุดผลออกมาเป็นอย่างไรก็ขอให้พวกเรานั้นภูมิใจในสิ่งที่เราได้เต็มที่แล้วก็ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองนะครับแล้วก็สองเราจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองมีความซื่อสัตย์ต่อองค์กรนะครับแล้วก็สามคือให้เกียรติให้เกียรติผู้บริหารให้เกียรติเพื่อนร่วมงานให้เกียรติตนเองนะครับเพราะพวกเราถ้าพวกเราทำได้ทั้งสามอย่างนี้บอสให้แค่สามอย่างก่อนพวกเราก็จะประสบความสำเร็จเพราะว่าคนไทยมีความเชื่ออยู่เรื่องนึงคือว่าถ้าเราเนี่ยมีความมีความกตัญญูต่อใครบ้างอะต่อคุณพ่อคุณแม่ต่อผู้บริหารต่อองค์กรเราทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองอันนี้เป็นสิ่งสำคัญก็ฝากทุกๆคนไว้นะครับแล้วก็วันนี้บอสเกรียงไกรแล้วก็บอสตั้มเนี่ยก็มาเป็นสมาชิกของวงแล้วนะครับนี่เป็นสมาชิกของวง
ค่ะ วง
แพรวพราวแสงทอง
วงไหนคะ
แพรวพราว นี่ครับอยู่ข้างหลัง
มีคิดอยู่โอเคโอเคค่ะนึกว่าวงเมื่อคืน
ครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ตั้งใจไว้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ปรบมือค่ะ อัญเชิญบอตตัมค่ะ
ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็สำหรับตัวผมเองเนี่ย ถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วกันนะครับ จากการเดินทาง สู่อาชีพนี้ประมาณ สิบ กว่าปี นะครับผมผมจะมีสองเรื่องที่อยาก แนะนำนะครับกับศิลปินทุกคนนะครับ บุคลากรทุกท่าน นะครับ เรื่องที่หนึ่งคือการโฟกัสนะครับผมการโฟกัสคือวันแรกที่เรา เลือกอาชีพนี้เราเลือกเพราะอะไร และก้าวเข้ามาตรงนี้เพราะอะไร นะครับผมอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของเรานะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยวันที่เราอาศัยอยู่ในนี้ โอเคแหละมันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องหรือหลายๆเรื่องที่เราทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าหลุดโฟกัสไปบ้าง แต่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมเราก็กลับมาย้อนดูความต้องการของตัวเองตั้งแต่วันแรก นะครับกลับมาทบทวนตัวเองว่า อาชีพนี้จะให้อะไรเราตั้งแต่วันแรกที่เราต้องการเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ลืมจุดโฟกัสตัวเองนะครับทุกอย่างก็ จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะครับอย่างเช่นว่าวันนี้ เราก้าวเข้ามาแล้วเราอยากเป็นนักร้องอยากเป็นแดนเซอร์อยากประสบผลสำเร็จแต่อาจจะมีเพื่อนหรือว่าอาจจะมีอะไรก็แล้วแต่ที่ทำที่เป็นอุปสรรคกับเราเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากเดินต่อแล้วเพราะฉะนั้น การที่เราไม่อยากเดินต่อนั้นมันมันอาจจะหมายถึงว่าคนอื่นหรือสิ่งแวดล้อมอื่นทำให้เราไม่อยากไป แต่ว่าถ้าหากว่าเรายังมีโฟกัสอยู่เนี่ยว่า โอเคเราโฟกัส เรากลับมามองที่โฟกัสตัวเองเพราะฉะนั้นคนอื่นหรือสิ่ง สิ่งแวดล้อมอื่นๆก็จะไม่ไม่สามารถทำลาย จุดโฟกัสแล้วก็จุดก้าวเดินของเราให้เราเดินต่อไปได้นะครับผมแล้วก็สำคัญเลย คือการต่อยอดคือเรื่องที่สองนะครับผมวันนี้ทุกคนเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย เชื่อว่าทุกคนเห็นแนวทางที่จะต่อยอดในอาชีพนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านโซเชียลแล้วก็ด้านการทำธุรกิจเพราะว่ามีสองบอสนะครับแล้วก็พี่นิรุยนะครับผมช่วยแนะนำให้ทุกคนได้ต่อยอดอยู่แล้ว วันนี้ทุกคนมีความโชคดีมากกว่าหลายๆคนหลายๆคณะที่ในเรื่องของโซเชียลแล้วก็ในเรื่องของการทำธุรกิจอาจจะยังไม่ได้โด่งดังเท่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อวันนี้ทุกคนมีโอกาสตรงนี้แล้วก็อยากให้ทุกคน ต่อยอดจุดโฟกัสของตัวเอง ให้ตัวเองประสบผลสำเร็จให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมก็ขอแนะนำสองเรื่องกับทุกคนแบบนี้ครับขอบคุณครับ
ประเด็นสุดท้ายของบอส สำหรับเกรียงไกรอีสานศิลป์ และก็วิทยาลัยของบอสทั้งสองแห่ง ถ้ามีสิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ พี่แพรวพราว พี่บอสซัน แล้วก็พี่นิลุยต้องการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทันทีบอสกับบอสตั้มจะไม่รีรอที่จะให้ความช่วยเหลือหรือร่วมมือในทุกๆเรื่อง ก็วันนี้ก็อยากจะบอกว่าสู้ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่นิลุยด้วย เข้มแข็งและขอให้แสงทองของเราเจริญเติบโตยิ่งใหญ่ตลอดไปครับ
เสียงปรบมือค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นเกียรติมากๆนะคะ ซึ่งก็เป็นความรักและเป็นมิตรภาพที่ดีมากนะคะอบอุ่น
ใช่ครับ อีกอีกนิดเดียวครับ ขอบคุณทีมจอด้วยตอนนี้นะครับ
อ่ามาแล้ว
ทีมจอแล้วก็ทีมไลฟ์เครื่องเสียง อันนี้สำคัญมากเมื่อวานได้คุยกับแกนะครับ ผมอยากบอกทุกคนว่ามันอาจยังจะไม่สมบูรณ์แบบเพราะตอนนี้เราเพิ่งเริ่มต้น แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าคนที่หนัก และเหนื่อยกว่าเราหลายเท่าเลย ที่ลำบากกว่าเราเลย เรานี่ถือว่าสบายเลยนะ คือทีมจอ
ทีมจอทีมคอนวอย
เวที อันนี้คือสุดๆแล้วผมบอกให้
ค่ะ ค่ะใช่
ไม่ว่าเป็นการเดินทางหรือว่าการที่เขาต้องไปล่วงหน้ากว่าเรา ผมอยากให้เราทำเต็มที่ที่สุดและแก้ไขไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องคิดว่าคนที่หนักกว่าเรานั่นคือเบื้องหลังครับ อยากให้ทุกคนปรบมือกับเบื้องหลังทีมไลฟ์ทีมจอทุกๆคนเลยครับ เราเริ่มต้นไปด้วยกันครับผม ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วก็ยินดีต้อนรับอาจารย์นักดนตรีนะคะ มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
มีใครทำอะไรพวกหนูไหมลูกเมื่อคืน โอเค
บอกพวกพี่ได้นะ
เพราะว่าเพราะว่าพวกมึงสมยอม
มีมีเอ่อทีมงานของทางเกรียงไกรไปเข้าฝันหรืออะไรหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ ก็วันนี้อยากให้ทุกคนรีแลกซ์ค่ะ เป็นการละลายพฤติกรรมนะคะ ซึ่งอาจารย์นักดนตรีก็อาจจะมีความเกรงๆเพิ่งเข้ามาในฤดูกาลแรกนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ enjoy แล้วก็ดูแลจะพี่หรือน้องก็ให้ดูแลนะ อันศิลดา เออ ตาสมตาหวาน นั่นแหละ ดูกระชุ่มกระชวย เออ เห็นนักดนตรีมีตั้งแต่ผู้บ่าวมหาลัย แล้วก็ทีมจอนี่เพิ่นก็คัดหน้าตาได้พอยังเหียนในปีนี้ โอ้ยบ่ธรรมดา และก็ วันนี้อยากให้ทุกคนเต็มที่ไม่ต้องเกรงนะคะ ทั้งอาจารย์นักดนตรีด้วยทีมจอเฮากับบ่ต้องเกรงเพราะว่าเฮาจะเฮ็ดงานนำกันตลอดฤดูกาลเพราะฉะนั้นมีหยังเฮาสิได้เว้าได้คุยกัน นักดนตรีนักร้องเนี่ยส่วนมากก็จะไปคุยกัน ตลอดเลยว่าจะเป็นเรื่องเพลงเรื่องสคริปต์การแสดงนะคะ อยากให้ enjoy กันหลายๆอยากให้ทำความรู้จักกันอ่าแล้วก็อันใด อันใดที่พ่อ อันนี้มื้อนี้ก็ให้รู้จักกันมากขึ้น ค่ะ โอเคนะคะ หลังจากนี้เราก็จะมีกิจกรรมละลายพฤติกรรมอ่าแล้วก็หลากหลายกิจกรรมที่เฮาสิเฮ็ดร่วมกันวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่อ่าหลายๆคนได้มาเจอกันในฤดูกาลนี้บางคนก็เพิ่งเข้ามาใช่อ่ะเสียงปรบมือให้กับอ่าทีมผู้บริหารด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แนวใดดี
ค่ะ
บอสแนะนำ
เชิญพักได้เลยนะคะ
กะ ให้เฮ้านำไปปรับใส่